สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บดอกกระเจียวอยู่สวนเนาะ สวนข้างเฮือน ปลูกไว้พอได้กินพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้บ่ได้หลายดอก พอได้เก็บกิน ยามสองสามมื้อเพิ่นก็ปรุงเทื่อหนึ่งเนาะ นี่สิให้เบิ่งดอกกระเจียว อันนี้ก็เป็นกอดอกกระเจียวเนาะ ดอกกระเจียวกอนี่มันเอามาพังไว้ซื่อๆบ่มีเวลาปลูกเลย ก็เลยเอามาพังดินไว้ว่าสิขยายออก ยังบ่ทันเอาไปปลูกต่อนี่ มันถี่โพดมันก็เลยบ่เป็นดอก เป็นอยู่แต่ก็ เป็นบ่หลาย เดี๋ยวดอกนี้ก็ ดอกนี้ก็บานแล้ว เป็นอยู่หักบ่หลาย พอมันถี่ นี่ดอกนี่กำลังเป็นจูม มีแต่ว่าสิขยายออก ว่างๆสักหน่อย อันนี้เป็นดอกกระเจียวที่ ข้าพเจ้าเอามาปลูกไว้ ได้สามแถวพอได้เก็บกิน กระโปงดอกอยู่หัก สองสามมือกระโปงเทื่อนึงพอได้เก็บ เก็บเทื่อหนึ่งก็พอได้ลวกอยู่ อันนี้บ่ได้เก็บแล้วมันบาน มันบานเลยนี่ นี่กำลังบาน บ่ทันมีเวลาเสียหญ้าสวนพี่น้องเอ้ย นี่กำลังเป็นจูม จูมแล้วนี่ จูมเป็นจูมแบบนี้มันสิแซ่บเนาะ หวาน กรอบ หอม ดอกกระเจียวพันธุ์ เพชรน้ำผึ้ง ปลูก ตั้งแต่เดือน เดือนสี่เดือนห้า มันก็สิ เริ่มออกเดือน เริ่มออกดอกตั้งแต่ ปลูกได้ สองสามเดือนแล้วก็เป็นดอกแล้วเนาะ ก็เก็บกินมาฮอด ฮอดเดือนสิบพี่แหละ เบิดผลแล้วเพิ่นจังสิตายลงแล้วก็หัวเพิ่นก็พังดินไว้ แต่ว่า บัดแล หัวเพิ่นพังดินไว้บัดแล้วก็ ปีหน้ามาฝนตก ฝนตกใหม่เดือนห้า เพิ่นก็สิป่งขึ้นมาใหม่เองบัดนี้เฮาก็บ่ได้ปลูกแล้วบัดนี้ มีแต่ป่งดอกขึ้นมาเลยบัดนี้ป่งดอกดอกดินขึ้นมาแล้วก็ เริ่มป่ง กกขึ้นมาให้เฮาเก็บกินเลยบัดนี้ มันใช้เวลามันได้เก็บดนดอกกระเจียวนี่ ดอกกระเจียวธรรมชาติบ้านเฮาแหละ ได้เก็บอยู่ บ่ดน กระเบิด อันนี้เฮาสิได้กินตลอดเฮาปลูก ปลูกไว้ในข้างเฮือนข้างซ่านกะ พอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย อีกอย่างกะข้าพเจ้ากะ เป็นคนมักกินดอกกระเจียวนี่ ก็เลยเอามาปลูกไว้ พอได้กิน อากาศ ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ฝนตก ตกอยู่คู่มือคู่มือ อันนี้สิพาเก็บดอกกระเจียวก่อน หาเก็บหักบ่ได้ บ่ได้ถืออันใส่มาซ้ำนี่จ้ะ เก็บดอกกระเจียวก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ บ่มีผู้จับกล้องหายจับเอง ตัวแก่มันนี่มันมัน มันเริ่ม เริ่มบานเลย บ่มีเวลาเก็บ นี่ดอกนี่ กำลังงาม ดอกสำนี้พอดีแซ่บดอกสำนี้ เอาเก็บเอากระดึงคือ ดึงอ่ะ อันข้างๆมันขึ้นเลย มันก็สิได้แบบนี้ ยาวๆงามๆแบบนี้เลย กินได้ถึงการกินดิบก็ได้ กินกับ ป่นกับแจ่ว กับ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งได้เบิดผัดน้ำมันหอย แต่มันยังบ่ทันหลายปีนี้ พอได้แต่เก็บกินในเฮือน ตัวนี้น้อยๆ น้อยสำนี้ก็ พอดีแซ่บได้นี่ บ่ได้ถืออันใส่ นี่พี่น้องตัวนี้ มันยังหกอยู่บ่ได้ทางหญ้า คัดเป็นทางนี่มันก็สิงามแล้วก็ เอาขัวหญ้าออกเอาขี้งัวฝุ่นขี้งัวขี้แกบมาใส่ ฝุ่นขี้งัวฝุ่นขี้แกบมาใส่ ว้ายสามสิเก็บเลย มาเชิญบ่ได้ทางบ่ได้ทางหญ้าบ่ได้ขัวหญ้าออกยัง สองมือสามมือเก็บ เทื่อนึง มัน ฝนตกในช่วงนี้ นี่ มางามๆ กบอวบงามๆเลย ตัวนี้กำลังเป็นจูม คันแม่นบุรบัดมันนี่ก็ สีงามกว่านี้อยู่มันก็สีโป่ง หลายอยู่ อันนี้ผัดบ่ได้บุรบัดมัน ข้าพเจ้าก็ฆ่าลูกน้อยนี่ นี่ ฆ่าลูกน้อยเพื่อลูกนอนก็ มีเวลาเห็ดกินกินข้าวก็ยังสิบ่มี เห็ดอย่างนี้เห็ด เห็ดเบื่อ นี่ดอกมันก็ ขาดซ้ำ จับเบอร์นั่นก็ขาดพี่น้อง ตัวนี้กำลัง กำลังอันนั้น กำลังเป็นจูมน้อยๆนี่ จูมน้อยๆก็ลกเอาเลย ลกจับสองข้าง เป็นแบบนี้มันสิได้ก้านมันยาว งัวเขามาเหยียบ หากะเห็ดหัวอ้อม พอลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนบ่มีเวลา เห็ดหัวกันเท่า ตะแรงผัวมาแต่การจังได้เห็ด เห็ดได้น้อยหนึ่งกะ คันลูกบ่มีผู้เอาลูกกะ ได้เห็ดผู้เดียวหัวเห็ดผู้เดียว ตอกไปเองจับไปเสร็จน้อย บางมือก็มีผู้มาจับซอย คนเฮือนใกล้กลุ่มเดียวกันนี่แหละ หญ้าลายพี่น้องเอ้ย คันเป็นครัวหญ้าออกนี่มันก็ โป่งงามหมดเลย นี่ดอกนี่ยิงกันใหญ่ งาม มีแต่หญ้า ถึงหญ้าถึงงัวเหยียบมันก็ยังเหลือยังพอได้เก็บ กำลังเริ่มคั่วหญ้าทั้งซนทั้งนั่น ยังบ่ทันฮอดพี่ หญ้ายุบตาย แต่ก่อนก็บ่ได้มีดอกจักมาทางใด แต่ก่อนพัญญารุ่นอื่นเบิดหญ้ารุ่นอื่นพัญญังหญ้ารุ่นนี้ เก็บ พอได้เก็บบางเถื่อ หมูมาเว หมูมาเวมาลิ้นน้ำกะ เก็บให้เพิ่นน้ำ นับบ่ทันหลายๆ พอได้แต่กิน ดำเล็กดำน้อย ตัวนี้มันบานเลยนี่ มันจะบานนะ ดอกกระเจียวหวาน เพชรน้ำผึ้ง พวกนี้เป็นฮอตสองอัน จนแก่เลย มันแก่แล้วมันบ่แซ่บ คันคันเก็บตอนมันเป็นจูมเลยแซ่บ มาปลูกไว้ตั้งแต่ เดือนสี่ มาพังดินไว้พาว ยันนั้น ยันท้องใหญ่สิเกิดลูกตอนนั้น ก็เลยมาพังไว้ พังไว้ซื่อๆ คิดว่าเออ เกิดหรือบ่เกิดกับป้าไว้นี่แหละวะ เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้แล้วบัดนี้ท้องใหญ่แล้วก็ พังทิ้งไว้ สิปลูกให้มันเบิดจุ่มใหญ่ๆอันบน พังดินไว้นั่นก็ขุดดินบ่ไหวเลยก็พังไว้ เป็นจุ่มแนวนั้นเลย ว่าสิขยายออก ขยายออกให้มันหลายกว่านี้อีกได้อีก สามแถว อีกสามแถวนี่สามสิกินปีหน้า ครั้งนี้มันก็ ในการมันบักยาวๆพู มันหักเกเลยมันกินบ่ได้การมัน กินได้แต่ดอกมันอย่างไรนี่ มันตัวจูมแบบนี้ จูมแบบนี้กินได้เบิดทั้งก้านทั้งดอก อ่อน อ่อนแซ่บ หาก็บ่เห็นมันมีแต่หญ้าหยุบ คันแม่นทางหญ้าหยุบนี่ มันก็งามคักกว่านี้ อันนี้เก็บเก็บ เก็บเราไปเรามานี่ เห็นบริเบิดมันย่างกลับคืนกะ เห็นอีกเลย ย่างกลับมาแล้วบ่เห็นขามาบ่เห็นขากลับแล้วเห็น เก็บสุดเลยพี่น้องเอ้ยเบิดเลย ดอกกระเจียวสามแถว เหลืองัวเหยียบ มีแต่สิไปเก็บเอาอยู่กอตัวใหญ่ เพิ่นถมไว้หลายๆ จุ่มหลายๆนั่น นี่ค่ะ วันนี้มาเก็บอยู่ พามาเก็บอยู่กอใหญ่บัดนี้ กำลังโป่ง นี่กอใหญ่กำลังโป่ง โป่งอันน้อยๆดอกมัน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 ถี่โพดอยู่วางนี่ นี่ มันถี่แหละมันก็เลยบ่โป่งหลาย ปกติคันยายออกนี่ ก็ได้กกละดอกสองดอก กำลังเป็นจูม กำลังเป็นจูมนี่ดอกนี้ก็ได้ นี่ งัวบ่กินกกอัน กินอยู่ใบตัวมันอ่อนแหละมันกัดกินหน่อยหนึ่ง กันสั้นนี่เบิดแหละ งัวเข่าของมือ ตัวบ่ทันเฮ็ดหัวบัดนี้เฮ็ดหัวเลย มันก็เลยบ่เข้า ตัวนี้มันแก่ละ บักยาวๆการมัน ผู้ใดมักปลูก ปลูกอ้อมเฮือนซื่อๆก็พอได้เก็บกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยพอได้กินกับป่นกับแจ่ว ปลูกอ้อมเฮือนนี่ห่างกันกกละ ห้าสิบเซนหกสิบเซน ก็ได้หลายเติบแล้วมันห่างกันสันนะ มันถี่ทางในมันโป่ง นี่ได้สำนี้ ดอกกระเจียว ทั้งดอกจูมดอก บานปนกัน ดอกจูมซ้ำนี่นี่แซ่บนี่ โอ้โอ้ใหญ่ๆแบบนี้ เด้ จูมกระลายอยู่ ปลูกไปกินเด้ อันนี้ดอกจูมนี่ เพิ่นว่า หลายคนอยู่ว่าคอแนวน้ำเน่คอพันมาน้ำเน่ มันยังบ่ทันหลาย หากะ ปลูก มันมันหลายจังสิแบ่งสิปันให้ไปปลูก เบิ่งเลือกดอกจูม กับดอกบาน เพราะว่าพัดน้ำมันหอยกินกระแซบอันนี้ ข้าพเจ้าบ่ทันลองจักเถื่อ เด้ ตัวจูมมันนี่ ตัวบาน นี่ใครพอได้กินอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ก็ได้ ปลูกไว้หลายอย่างอยู่แหละพี่น้องเอ้ยบ่บ่มีน้ำหดแต่กี้อะไรมันตายเบิด กกพร้าวกกหมักนาว ปลูกไว้มันหัก ผู้เจ้าบ่ได้มาอยู่ช่วงนั้นมันหลด ตายเบิดมันแดด ตกยามแรงมาบ่มีผู้หดน้ำ บัดนี้มาอยู่แล้วก็ เบิ่งสิกำลังสั่งหน่อไม้สิมาปลูกบัดนี้พวมบ่ทันหมดผลนี่ สั่งหน่อไม้มาปลูกหน่อไม้กิมซุงมาปลูก อยู่สวนนี่พอได้กินจะก่อจากใด ฝนกระตกบากแห้งๆ หากะไข่หากะเซาฝนตกดินนี่หากะเซา ได้เฮ็ดปวกเน่ามาใส่กันกันฝน คิดปวกเน่ามาแต่บ้านพักเพื่อ <laughs> เฮ็ดปวกเน่ามาแต่บ้านพี่น้องเอ้ย ดิ เอามาใส่ขึ้นเฮือนเลยกับพ่อเพิ่นเอามาแต่บ้านพักเพื่อฝากมาให้ใหม่นี่เด้อ เพิ่นเอามาแต่บ้านกุบนี่ กุบมูล <laughs> เอามาใส่เห็ดพามขึ้นเฮือนเลยกับ ปะไว้แล้วก็หมุนเบิด ตอนนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้าสิพามาเก็บใหม่ สิพามาปลูกใหม่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่ ผลงานมื้อนี้ดอกกระเจียวอยู่สวนน้อย พอได้ลวกจ้ำแจวอยู่ได้ มามาพี่น้องมามาเด้อมาเด้อ ลวกดอกกระเจียวอยู่เทียงนาน้อย